สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรามีโครงงานที่น่าสนใจและใกล้ตัวมากๆมาแชร์ให้ฟังกันนะคะ นั่นก็คือน้ำเน่าเสียกับผลเสียที่ยิ่งกว่าน้ำ เพราะปัญหาน้ำเน่าเสียไม่ใช่แค่เรื่องของกลิ่นเหม็นหรือสีที่ไม่น่ามอง แต่ยังส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม สุขภาพ และชีวิตของเราทุกคนด้วยค่ะ ก่อนอื่นเรามาดูกันก่อนว่าน้ำเน่าเสียคืออะไร น้ำเน่าเสียคือน้ำที่ปนเปื้อนสิ่งสกปรกทั้งจากการทิ้งขยะ น้ำเสียครัวเรือน โรงงาน หรือการใช้สารเคมีต่างๆ ซึ่งพอน้ำเสียสะสมกันมากขึ้น จะทำให้เกิดปัญหาใหญ่ๆตามมา เช่น ปลาตาย น้ำเป็นพิษ และมีเชื้อโรคที่อันตรายต่อมนุษย์ เราจะมายกตัวอย่างคลองน้ำเน่าเสีย สามคลองที่ติดหนึ่งในสิบของประเทศไทยให้ฟังกันนะคะ หนึ่ง คลองเตย ปัญหาน้ำเน่าเสียของคลองเตยนั้น สาเหตุหลักๆมาจากชุมชนในพื้นที่ที่มักทิ้งขยะ และปล่อยน้ำโสโครกลงสู่คลอง ประกอบกับการเป็นคลองปิด เพื่อกั้นไม่ให้น้ำไหลเข้าสู่แม่น้ำเจ้าพระยา ทำให้คลองเกิดการหมักหมม กลายเป็นคลองน้ำเสียค่ะ สอง คลองแสนแสบ ปัญหาน้ำเน่าเสียของคลองแสนแสบ นอกเหนือจากการไร้จิตสำนึกของผู้คน โรงงาน และสถานประกอบการที่พากันทิ้งขยะลงสู่คลองแล้ว อีกหนึ่งสาเหตุสำคัญคือการเป็นเส้นทางคมนาคม และพื้นที่รองรับน้ำ จึงมีการเชื่อมต่อระบบระบายน้ำ รวมถึงประตูน้ำต่างๆ และปิดกั้นเส้นทางตามธรรมชาติ ทำให้เมื่อน้ำไม่ไหลตามธรรมชาติ จึงเกิดการหมักหมมส่งผลกระทบไปทั่วลำน้ำ สอง คลองช่องนนทรี คลองช่องนนทรีรับน้ำเสียโดยตรงจากคลองหัวลำโพงเก่า คลองพิพัฒน์ คลองเสาหิน และคลองมะนาว ทำให้สิ่งสกปรกในน้ำเสียถูกย่อยสลายด้วยจุลินทรีย์ เกิดเป็นตะกอนสะสมในคลอง ประกอบเมื่อระดับน้ำต่ำ คลองจึงเกิดปัญหาน้ำเน่าเสียและส่งกลิ่นเหม็นค่ะ
ประเด็นหลักๆ หนึ่ง ส่งผลต่อสิ่งแวดล้อม น้ำเสียทำให้ระบบนิเวศทางน้ำเสียสมดุล ทั้งพืชและสัตว์น้ำตายจำนวนมาก ส่งผลให้แหล่งน้ำเสื่อมโทรม สอง ส่งผลต่อสุขภาพมนุษย์ น้ำเน่าเสียเป็นแหล่งสะสมของเชื้อโรค เช่น อหิวาตกโรค โรคผิวหนัง และโรคทางเดินอาหารต่างๆ สาม ส่งผลต่อเศรษฐกิจ พอน้ำเสียระบบการเกษตรที่ต้องใช้น้ำก็ได้รับผลกระทบ เช่น พืชผลเสียหาย หรือชุมชนที่ใช้ประโยชน์จากน้ำธรรมชาติทำมาหากินก็ได้รับความเดือดร้อน
วิธีการแก้ไขปัญหา ก็มีวิธีการหลายอย่าง เช่น หนึ่ง การบำบัดน้ำเสียจากครัวเรือนและโรงงานก่อนปล่อยลงแหล่งน้ำ สอง งดทิ้งขยะหรือสารเคมีลงในแหล่งน้ำ สาม ร่วมกันปลูกต้นไม้เพื่อช่วยฟื้นฟูระบบนิเวศ และสิ่งสำคัญที่สุดนะคะ ก็คือการร่วมมือจากทุกคนไม่ว่าจะเป็นภาครัฐ เอกชน และประชาชนทั่วไปค่ะ
สุดท้ายนี้ พวกเราหวังว่าโครงการน้ำเน่าเสียกับผลเสียที่ยิ่งกว่าน้ำ จะทำให้ทุกคนตระหนักถึงปัญหาน้ำเน่าเสียมากขึ้น และช่วยกันดูแลรักษาแหล่งน้ำให้สะอาด เพื่อสุขภาพและสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืนต่อไปค่ะ